สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ วันนี้ย่าหนิงก็นึ่งข้าวเลยนะคะ เขาลงมานึ่งข้าวเองนะคะ ไปเช็ด แถวศาลาเสร็จนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำพระพรหมเสร็จนะคะ แล้วก็มานึ่งข้าวนะคะ เพราะว่าเราอยู่กันไม่มากค่ะ อยู่กันน้อยคน วันนี้ที่ลุงไปเดินแล้วก็อยู่กัน ไม่หลายคนค่ะ ก็เลยแบ่งกันทำนะคะ ค่ะ อย่างป้าไทยบ้านก็ไปรดน้ำซะ แม่ดาก็ไปเข้าครัวสวนผักซะ แล้วก็ป้าฮันนี่ก็ไปรดน้ำเหมือนกัน รดน้ำต้องได้ใช้หลายคนนะคะ ค่ะ ที่ด้านหน้าองค์ปู่อีกนะคะ ทำความสะอาดหน้าองค์ปู่ก็ผ้าคำใสค่ะ แล้วเราก็เหลือกันไม่มากค่ะ แล้วไม่มีคนนึ่งข้าว ย่าก็เลยมานึ่งข้าววันนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนกัน ย่าก็เลย ทำเป็นแม่ครัวซะเองนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวนึ่งข้าวเสร็จย่าจะทำอะไรนะคะ เมนูจะทำอะไรให้เพื่อนกินนะคะ ดูก่อนนะคะ นี่มันอะไรนะ แกงอะไร นี่เนื้อหมู โอ้ ทำกล้วยไปแล้วนะ ทำก๋วยเตี๋ยวกินเลยเหรอ มีเนื้อหมู เนื้อหมูนี่ก็ จะทำก๋วยเตี๋ยวกิน ดีกว่า
ข้าวนึ่ง
จะทำก๋วยเตี๋ยวกิน
โอ้โห FC สวัสดีค่ะ ทำอะไรกินจ๊ะป้า โอ้ นี่หอบผักมาเป็นหอบเลยนะคะ FC เดี๋ยวเราก็
เอาผักไว้อย่างนั้นแหละ โอ้โห มีผักอะไรมั่ง
เยอะแยะ เดี๋ยวจะจิ้มทำแจ่ว ยายหนิงทำแจ่ว
แจ่ว แจ่วอะไร แจ่วปลาแดกบอก ไปทำเป็นแต่แจ่วปลาแดกนั่นแหละ
เดี๋ยวป้าที่บ้านก็จะลงไลฟ์นะคะ
ก็จะทำเป็นแต่แจ่วปลาแดกนั่นแหละ
โอ้
นึ่งผัก โอ้นึ่งผักโอ้โห
ดุงดุงดุงสวัสดีค่ะ
นึ่งผักนึ่งผัก
นี่จะกินก๋วยเตี๋ยวก็นี่ใส่นี่
เออใช่ใช่
นี่เก็บมาแล้วเนี่ยหนูปลูกนะเนี่ย
เหรอ
งามมากใช่ใช่
โอ้ย
หอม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  ไอ้นี่เราตั้งแต่มันจะค้อนมัน
เอาไปไว้นู่น
นี่หนูเคยห้อยอย่างนี้เนี่ยที่อยู่ใจ ต้องรู้จักเก็บด้วยครัวถ้าเราไม่เก็บมันก็เต็มไปหมด นี่ ใส่สิ ฮ่าฮ่าฮ่าถอดก่อน
เรามาซ่อมก่อน
เราต้องเอาอย่างนั้นออกเลยเหรอ
เออนึ่งเขาก็ต้องเอาออกสิ
หนูเอากินทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ป้าไทยบ้านใครจะไปกิน
นี่แหละพูดถึง
นี่ นี่เขาก็
ไอเนี้ยลอกรู้อยู่
นี่
แต่
ไอ้นี่ก็เอาออกนี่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  ออกแล้วก็ลอกนี่
ป้าแม่แถวบ้านเรากินทั้งดอกอย่างนั้นเลย
<laughs>
มันต้องไม่ต้องมานั่งลอกอีกนะ
โอ้ยนั่งลอกมาแล้ว
แค่ล้างน้ำให้สะอาดก็พรวดเลย
โอ้ย มันไม่กินหรอกคายปาก
คายปากช่างว่าเนี่ยคายปาก
ก็จะลอกปักผ้าถ้าป้าที่บ้านเอาผักมานะคะ มันก็จะลอกผัก ทำซ่อมผักนี่เรียกว่าซ่อมผัก
เรียกอะไรนะ
ซ่อมผัก
ซ่อมผัก
เออซ่อมผัก ผักหวานก็ได้ซ่อมนะ
รู้อยู่หนูเห็นแล้ว
เออ ซ่อมทุกอย่างนะผักอะไร
ดูย่ายูด้านหนิงเก็บผักมาให้ย่าหนิงนะคะ FC
ผักอะไรก็ได้ซ่อมนะ
ซ่อม
ซ่อมก่อนจะนึ่งก็ต้องซ่อม
ต้องมาเก็บให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย
เวลากินม้วนเลยม้วนเลย มันก็ต้องซ่อม ซ่อมให้มันอ่อนๆ
วันนี้ใครอยู่ทับหน้า
ฮะ
ใครอยู่ทับหน้า
ทับหน้า ไม่รู้ ป้าคำใส
ป้าคำใสอยู่วันเดียวกับเรา
ก็ไม่รู้แล้ว
เสือสมอน
ไปกันหมดแล้ว มีแต่เรานี่แหละจะทำทับหน้าทับหลังก็เรานี่แหละ <laughs> เขาไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจทับหน้าทับหลังกับเราหรอก เราทั้งนั้นแต่จะเป็นทับหน้ากองหน้าก็เรากองหลังก็เราต่อไป
รดน้ำต้นไม้ก็เรา
เออ
ทำดีได้ดี
เขาเดินไปเส้นกกอกป้าไทยบ้าน FC ว่าน่ะ อุ้ย
เอ้าถ้าเดินไม่เส้นกรอบๆแล้วสาปานจะไม่มีตามตูดไปสาปานบอกว่า
นั่นแหละ สาปานเขาก็จะตามตูดไปป้าย่าอาชิ
ตอนนี้ถึงไหนแล้ว
สาปานถึงกกอก
เหรอ
FC ว่านะ
กกอกไม่มันถิ่นแม่บ้านแล้วนะ
โอ้ใช่ ค่อยเสียดายเลยป้าไทยบ้าน โอ้ยไม่รู้ว่าไปเส้นกกอก โอ้โห แวะบ้านแล้วแม่ถิ่นไม่แวะแน่นอน ถ้าค่อยไปค่อยก็แวะบ้านอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยค่อยหาฝาชีค่อยไปส่งวันนี้เขาเดินถึงไหนค่อยก็ให้ฝาชีค่อยไปส่งโอ้โห
สวัสดีค่ะทั้ง40ท่านค่ะสวัสดีค่ะคุณเนี่ยพา สวัสดีค่ะคุณลำไยสวัสดีค่ะไลน์นี้ป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ FC มัน8 โมงแล้วเนาะ จะไปขึ้นไลฟ์อีกทีก็ไปเขียนตรงโน้นนะคะ FC เนี่ยหนิงยิ้มให้ FC หน่อยนี่เนี่ยหญิงน่ารักนะคะ อ่ะไลน์นี้ก็ป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ FC เนาะมันได้เวลาไลฟ์ตอนเช้าแล้วเดี๋ยวเราอาบน้ำกินข้าวแปรงฟันแต่งให้สวยเราจะไปนั่งไลฟ์ตรงโน้นอีกนะคะ
เขียนชื่ออีก
สวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณสุนีสบายบายรักทุกคนเลย เรามาทำคลิป อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะนี่
ซ่อมผัก
ซ่อมผักบ้าตา
ซ่อมผักนึ่งผัก
ซ่อมผักนึ่งผัก
ซ่อมเสร็จแล้วก็นึ่ง แล้วก็ซ่อมเอาตัวอ่อนๆมัน
นะ
ที่เราจะกินตัวไหนที่กะกินได้พอเวลาเรากินเราก็จะไม่ได้ซ่อมม้วนกินเลย
อย่างนี้แล้วคงจะมีคนสมทบอีกอะกกอกอะ
มีบัตร เอาบัตรพวกนี้ ไป บัตรสาวปานย่าอาชี ไปแล้วก็สิไปแล้วก็สิไปแล้ว ถ้าไปทางกกอก ก็ตอนเย็นก็จะถึง ตอนเย็นก็จะถึงดงหลวง
เหรอ
เพราะว่า48กิโลจากกกอกไปดงหลวง48กิโล
อืม
ก็ไปนอนที่ดงหลวง แล้วก็ดงหลวงไปนาแกอีก20บ้านต้องพอดีถึงเลย
ถึงสกลนครเลยเหรอ
ถึงอันธาตุพนม
ธาตุพนมเหรอ
เย็นนี้จะนอนที่ดงหลวงพรุ่งนี้ถึงนครพนมถึงธาตุพนม
อืม อืม
เพราะว่าจากบ้านกกอกไป จากบ้านกกอกไปไปดงหลวงมันจะ48 50กิโล
อืม
ถ้าจากบ้านกกตูมจะ48
อืม
ว่าดงหลวง บ้านกกอกมันห่างจากกกตูม2กิโลใช่ไหม
อืม
มันจะเป็น50กิโล
อืม
ทีนี้50กิโลมันก็จะไปถึง กกอกอันนี้มาผ่า
อืมเดี๋ยวค่อยผ่าเอาไปไม่ได้ เดี๋ยวค่อยดูดิว่ามันมีอะไร
ไอ้นี้ใส่ก๋วยเตี๋ยวเป็นไหมป้าท้ายบ้าน
ได้ผักนั้นเก็บออกเลยแต่ตาหากไอ้นั่นก็เอาไว้ลวก
เดี๋ยวนี้ก็จะกินกับก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวนี้เอาไว้ นึ่งใส่กันนั่นแหละจะลวกทำไม
ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราก็เอ้ยเขากินดิบหรือเปล่าผักนั้น
ผักอะไร
ผักที่ย่าหนิงพูดอ่ะ
กินได้หมดทุกผักเลย
มันเป็นผักสลัดไงมันถ้ามันลวกมันจะไม่อร่อย
ถ้าผักสลัดก็กินดิบได้
อืม
ผักกาดกวางตุ้งนี่ก็กินดิบได้ นี่เสร็จก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราเอาไปล้าง เรียบร้อยเราซ่อมเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปล้าง ปัจจุบันจัดแก่แล้วเกิน อะไร ตัวนี้ก็ไม่เอาออก
คุณหญิงจะอาบน้ำไหมคะ
อาบแล้ว
แต่ป้าที่บ้านขอไปอาบ
ค่อยอาบน้ำตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ค่อยไม่ได้อาบตอนเช้านะ ที่บ้านรดน้ำต้นไม้ก็ต้องไปอาบสิ
อืมมันเลอะ
ข้าวสุกแล้วล่ะ
เดี๋ยวอันนี้ปิดค่ะไม่ได้อาบแล้ว
ไอ้ถุงขยะเราต้องเอามาเปลี่ยนอีกแล้วมันเต็มแล้ว
นี่ไงขยะตายแล้วเนี่ย
นะ
เนี่ยตายกระทั่งอยู่นี่
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เราซ่อมผักที่จะนึ่งนะคะ มีฟักทองนะคะ นี่นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เมนูตอนเช้าของพวกเรานะคะ นึ่งผักเสาะตำแจ่วนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ